สวัสดีครับ วันนี้ยังอยู่กับครูเจมส์เช่นเคยนะครับสำหรับเช้าวันพุธที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สัปดาห์นี้ยังคงอยู่กันต่อไปอีกยาวๆกับหัวข้อการเรียนรู้วิทยาศาสตร์เรื่องกระบวนการนิทานต้นไม้นะครับสำหรับวันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะครับ หลังจากวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เรียนเรื่องของการสำรวจใบไม้รอบๆบริเวณโรงเรียนนะครับ และวันอังคารเราก็ได้ทำความรู้จักกับประโยชน์ของใบไม้ และวันนี้เองนะครับเป็นวันที่สำคัญมากๆนะครับที่อยากจะนำเนื้อหาของใบไม้เช่นเคยมามอบให้กับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูเจมส์อยากจะให้นักเรียนทุกคนได้ลองตั้งคำถามและได้ลองคิดดูว่าถ้าวันหนึ่งไม่มีใบไม้จะเป็นอย่างไรนะครับ ติ๊กตอก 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 ถ้าวันหนึ่งโลกของเราไม่มีใบไม้เลยแม้แต่ใบเดียว จะเกิดอะไรขึ้นกับโลกของเรา เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันว่าถ้าไม่มีใบไม้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ไปรับชมกันเลยครับ
เมื่อสักครู่นะครับกับคำถามที่บอกว่าถ้าโลกนี้ไม่มีใบไม้จะเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยครับครูเจมส์อยากจะให้ทุกคนได้รู้จักก่อนว่าใบไม้หรือพืชเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตของเรามากๆเลยนะครับ พืชหรือต้นไม้หรือใบไม้เนี่ยเป็นสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่ง เพราะว่ามันสามารถที่จะสร้างอาหาร ได้ด้วยตนเองนะครับ ซึ่งกระบวนการสร้างอาหารนี้เรียกว่ากระบวนการสังเคราะห์แสงนะครับ กระบวนการสังเคราะห์แสงในภาษาอังกฤษเรียกว่า photosynthesis นะครับ ในการสังเคราะห์แสงของพืชเนี่ยนะครับ ก็จะอาศัยปัจจัยอยู่สามอย่าง อย่างแรกก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์บวกกับน้ำ แล้วก็บวกกับแสงนะครับ ซึ่งแสงนี้เองนะครับก็จะถูกเก็บไว้ในคลอโรฟิลล์นะครับ หลังจากที่พืชสร้างอาหารหรือสังเคราะห์ด้วยแสงแล้วนะครับ สองสิ่งที่ จะได้ออกมานั่นก็คือน้ำตาลกลูโคสและก๊าซออกซิเจน อ่า ทีนี้ทุกคนเห็นหรือยังครับว่ามีสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่พืชสังเคราะห์แสงออก เอ่อ สร้างอาหารแล้วมันได้ประโยชน์นั่นก็คือก๊าซออกซิเจน ก๊าซออกซิเจนสำคัญยังไง นั่นก็คือก๊าซที่เราใช้ในการ หายใจนั่นเองนะครับ ทีนี้ทุกคนพอจะเข้าใจหรือว่าพอจะมีไอเดียหรือยังครับว่าถ้าเกิดว่า ไม่มีใบไม้เราก็จะไม่มีก๊าซออกซิเจน อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญนะครับ เมื่อกี้เราได้พูดถึงว่า ต้นไม้เนี่ยใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในการที่จะนำมาผลิตอาหารนะครับ ถ้าเกิดว่ายิ่งเรามีใบไม้เยอะเท่าไหร่ มีต้นไม้เยอะเท่าไหร่นะครับ ต้นไม้เหล่านี้ก็จะดูดเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ไปผลิตอาหารนะครับ ซึ่งก็จะส่งผลดีต่อโลกเราด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่ามันเป็นก๊าซของมลพิษอ่ะคุณเจมส์เรียกว่าเป็นก๊าซของมลพิษดีกว่า ซึ่งก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นี่เองนะครับทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกนะครับอ่าก๊าซเรือนกระจกเนี่ยอย่างที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ก็คือภาวะโลกโลกร้อนทั้งหลายแหล่นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เกิดจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ถ้าเกิดว่ายิ่งเรามีต้นไม้เยอะ ยิ่งเรามีใบไม้เยอะนะครับ ต้นไม้เหล่านี้ใบไม้เหล่านี้ก็จะดูดซับเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้โลกของเรามีแต่บรรยากาศที่สดชื่น แล้วก็ทำให้โลกเรามีอุณหภูมิที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตไม่ร้อนเกินไปนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่สำคัญว่า ถ้าเกิดว่า ไม่มีใบไม้เลย อย่างแรกนะครับ ไม่มีอากาศหายใจแน่นอน อย่างที่สองนะครับ เราก็จะเกิดภาวะก๊าซเรือนกระจกทำให้โลกของเรามีอุณหภูมิสูง ในหน้าร้อนแล้วก็ร้อนมาก ในหน้าหนาวเหมือนที่เราอยู่อาจจะไม่มีอากาศหนาวด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งปัจจัยเหล่านี้นะครับ เป็นปัจจัยที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตไม่ว่าจะตัวเราหรือว่าสิ่งมีชีวิตรอบๆตัวเรา ดังนั้นต้นไม้นะครับ ใบไม้ พืชต่างๆ เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ อยากจะให้ทุกคนนะครับได้ดูแลต้นไม้ของตัวเอง แล้วก็รักษาใบไม้ รักษาพืช รักษาสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบๆตัวเรานะครับสำหรับ งานวันนี้นะครับ คุณเจมส์ขอมอบหมายให้ นักเรียนทุกคนนะครับ ได้ ลองคิดสิว่าถ้าเกิดว่า โลกนี้ ไม่มีใบไม้เลย จะเป็นยังไง เมื่อกี้ครูเจมส์ได้ยกตัวอย่างไปแล้วสองอย่าง ก็คือมันจะไม่มีก๊าซออกซิเจนแน่นอน โลกก็จะเกิดภาวะโลกร้อน อุณหภูมิโลกสูงขึ้นแน่นอน แล้วนักเรียนล่ะครับ คิดว่าถ้าไม่มีใบไม้จะเกิดอะไรขึ้น สำหรับวันนี้ครูเจมส์ขอลาไปก่อน อย่าลืมส่งการบ้านนะครับ สวัสดีครับ